君になりたいにゃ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 の泣いて走り出せ。この際知りたくない世の身勝手に愛も希望も。
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมผมคือใครผมคือ MASTER วันนี้อยู่กันในหน้าของเครื่อง VPS กันนะครับผมก็อยู่กันกับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ ragnarok กันอีกเช่นเคยนะผมแต่ในคราวนี้เราจะเอามาเปิดในแบบออนไลน์หลังจากที่มีคน request มาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเหมือนกันเนาะในแฟนเพจแล้วก็มีแบบถามในคอมเมนต์ด้วยเรื่องเปิดออนไลน์บางคนบางคนนะฮะก็นะผมก็ขั้นแรกเลยคลิปนี้ผมต้องขอขอบคุณสำหรับ donate ทั้งสองคนนี้ด้วยนะผมไม่ได้เอามาขึ้นรูปตั้งแต่คลิปที่แล้วละเออ เขา donate มานะครับผมก็ขอขอบคุณด้วยจริงๆนะครับผมที่ให้การสนับสนุนช่องผมผมสัญญาว่าผมจะทำคลิปดีๆต่อไปนะผม อ่ะขั้นแรกเลยนะผมคือการเปิดเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์เนี่ยคุณต้องมีเครื่อง VPS ก่อนนะผมหรือว่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะผมไม่ว่าจะเป็นของค่ายไหนอะไรก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับผม แล้วก็ต่อไปนะผมคุณต้องมีไฟล์เซิร์ฟเวอร์ฮะ ไฟล์เซิร์ฟเวอร์ในที่นี้คือคุณต้อง compile มาจากในคอมก่อนนะให้ผมแนะนำเนาะ การ compile คือการที่แบบเขาเรียกว่าใช้เอ่อ Visual Studio นะครับผมแล้วก็ทำการ build มันขึ้นมา Retarget Solution แล้วก็ build ให้มันขึ้นมาแบบนี้นะครับผมสำหรับในเครื่องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยผมจะเอาเป็นไฟล์ทั้งอย่างนี้มาเลยนะครับผมคือยกทั้งหลังจาก compile เสร็จอะเออแล้วก็ผมจะสอนตั้งแต่การติดตั้ง WAMP เลยเพราะว่าการเปิดออนไลน์นี้มันจะติดตั้ง WAMP ไม่เหมือนชาวบงชาวบ้านก็นิดหน่อยนะผมก็ขั้นแรกนะผมให้คุณทำการคลิกติดตั้ง WAMP เข้าไปนะผมปึ๊บคลิกเข้ามา เอ่อแนะนำเรื่องภาษาอังกฤษเนาะ ปึ๊บ accept ครับ ปึ๊บ อ่าแล้วก็กด next ไป เมื่อถึงจุดตรงนี้นะผมก็หลายๆคนที่เปิดเซิร์ฟในเครื่องก็จะไม่ได้ติ๊ก MySQL นะผมแนะนำให้ติ๊ก MySQL ไปนะ แล้วก็ทำการกด next ไป แล้วก็กด next อีกรอบนะผมแล้วก็กด install ไปเลย ตรงนี้ก็จะรอการติดตั้งสักครู่นะผม ก็สำหรับหลายๆคนนะผมผมอยากจะบอกเลยนะผมว่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายที่เกี่ยวกับ ragnarok แล้วนะผมก็ผมค่อนข้างที่จะหมดไฟกับการทำ ragnarok แล้วนะผมไม่มีคือมันยังมีให้สอนอีกเยอะแต่อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้อาจจะเป็นแบบนานๆทีผมอาจจะมาลงผมจะย้ายไปเล่นเกม Roblox กันยาวๆเลยแล้วผมหลังจากนี้ <laughs> ว่าเขาอยากจะติด Roblox แล้วมันก็จะ cast Roblox ด้วยนะผมสำหรับใครที่รอ ragnarok ก็ขอกราบอภัยกันด้วยนะผมก็คลิปนี้น่าจะเป็นการสอนเปิดออนไลน์นะผมก็ถ้าใครอยากได้ความรู้อื่นที่ไม่ต้องการหาจากช่องผมหรือต้องการหาไฟล์อะไรต่างๆหรือว่าศึกษาด้วยตัวเองผมแนะนำเว็บ Reathena นะผมให้ไป search นะผม R A R ตัว R ก่อนแล้วก็เขียนว่า Athena นะครับผม โอเคนะผมเมื่อทำการติดตั้งมาถึงจุดตรงนี้นะผมเขาก็จะให้ทำการเลือกเบราว์เซอร์อะไรพวกนี้นะผมว่าเออ จะเลือกเป็นอะไรนะผมผมก็จะเลือกเป็น Google Chrome เนาะ Google Chrome ปึ๊บ ส่วน Notepad ผมก็ no ไปนะฮะใช้ Notepad ธรรมดาก็ได้ ก็รอให้มัน install อีกสักนิดหนึ่งนะฮะ โอเคนะผมเมื่อถึงจุดนี้นะผมก็ให้ทำการกด next ไปนะผมก็กด finish เป็นที่เรียบร้อยนะผมถ้าว่าคุณทำการติดตั้ง WAMP Server เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ ให้คุณคลิกไปที่เปิด WAMP ขึ้นมานะผมปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเคนะผมเมื่อทำการติดตั้ง WAMP เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เปิดจนมันขึ้นเป็นสีเขียวแล้วเนาะให้คุณทำการเอ่อกดคลิกขวาหนึ่งรอบนะครับผมแล้วก็ไปที่ tools นะฮะ เอ่อไม่ใช่ tool ดิไปที่ WAMP setting นะแล้วก็ทำการเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าปิด MySQL ตรงนี้ไปนะฮะปึ๊บ อ่ะติ๊กออก คือถ้าให้เปิดออนไลน์ผมแนะนำให้ติ๊กออกแล้วรอมันเปิดเซิร์ฟเวอร์มาใหม่ตรงนี้นิดนึงนะฮะ มันก็จะทำการรันขึ้นมาใหม่แล้วก็รอจนกว่ามันขึ้นสีเขียวเหมือนเดิมนะฮะ โอเคนะผมเมื่อมันทำการขึ้นสีเขียวไปที่เรียบร้อยแล้วก็ให้คุณมาดูที่ WAMP Setting อีกรอบนะผมโอเคทำการติ๊กออกแล้วนะผมถ้าไม่ติ๊กออก เอส คิว แอล มันจะซ้ำกันนะฮะก็ต่อไปก็คือทำการคลิกซ้ายนะผมปึ๊บหนึ่งรอบ แล้วก็ให้คุณมาตรงเอ่อ MariaDB นะผมมันอ่านว่า Maria นั่นแหละเออไปที่เอ่อ MariaDB Console นะผมปึ๊บ กดโอเคไปหนึ่งรอบ ตรง Enter Password ครั้งแรกเหมือนเดิมนะผมตอนติดตั้ง Enter ไปปึ๊บ หลังจากนั้นก็ให้คุณทำการตั้งรหัสนะครับผมอ่าเดี๋ยวแป๊บนึง paste ก่อนอ่ามันคือตัวนี้นะผมเจ้าตัวนี้เอ่อจะว่ายังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ให้ในช่องคอมเมนต์นะครับผมว่าตัวตั้งรหัสผ่านมันคือตัวนี้นะผมแล้วแต่คุณตั้งนะผมแต่ผมตั้งเป็นเอ่อ หนึ่งสองสามสี่มันง่ายสุดแล้วเออ มันก็จะค่อนข้างที่จะง่ายหน่อยหนึ่งสองสามสี่ง่ายต่อการสอนนะเออแต่ผมแนะนำให้คุณเปลี่ยนอะไรถ้าคุณเอาไปเปิดเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์จริงจังอ่ะก็ enter ไปนะผมปุ๊บ ทำการเซต รหัสผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปนะผมให้คุณทำการเอ่อเปิด Google Chrome ขึ้นมานะผม รอสักครู่ ตอนนี้คือเครื่อง วี พี เอส ก็ผมเช่ามาไม่ได้แรงมากนะผมเช่ามาแค่พอให้มัน เอามาสอนเปิดเซิร์ฟเวอร์ได้นะฮะ จึ๊บ เมื่อคุณเปิดเอ่อตัวนี้มาแล้วนะผมให้คุณทำการเอ่อคลิกขวาอีกรอบนึงนะผมเฮ้ยคลิกซ้ายดิ <laughs> แล้วก็ไปที่ พี เอช พี My Admin นะฮะ ปึ๊บ หลังจากคุณมาที่หน้า พี เอช พี My Admin ตรงนี้แล้วนะผมก็ รหัสที่คุณตั้งเมื่อกี้ก็ใส่ไปเลยนะฮะ user จะเป็น root นะผม root แล้วก็รหัสที่ผมตั้งไว้ก็จะเป็นหนึ่งสองสามสี่ นะฮะ ก็ไปกดเข้าไปเลยนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็รอสักครู่นะผม อ่ะเมื่อขึ้นหน้านี้ขึ้นมาแล้วก็ถือว่าตัดเปิดตั้งไว้ก่อนเลยนะผม ปึ๊บอ้าว วี พี เอส ค้าง <laughs> วี พี เอส ค้างนะฮะ ปึ๊บอ่ะอยู่หน้านี้แล้วต่อไปให้คุณไปที่เอ่อ ไฟล์เซิร์ฟเวอร์เช่นเคยที่คุณเคยทำกันตามปกติอ่ะเออปึ๊บเข้ามาแล้วก็ ลง เอส คิว แอล เหมือนเดิมเลยเหมือนที่เราเคยลงเนาะก็ทำการสร้างขึ้นมาก่อนขั้นแรกนะผม Database ตั้งชื่อให้ดี เพราะว่ามันมีผลต่อการที่จะเชื่อมต่อฐานข้อมูล ผมจะตั้งเป็น ROK เหมือนที่เคยสอนที่แล้วแล้วมานั่นแหละเออ กดสร้างไปนะครับ ปึ๊บ อ่ะมันสร้าง ROK เสร็จสิ้นผมก็ทำการเออนำเข้านะผม เป็นภาษาอังกฤษก็ import นะฮะ ทางการเลือกไฟล์นะผม ผมจะเลือกเลือกไฟล์นะผมปึ๊บ วิธีการก็ค่อนข้างที่จะเหมือนเซิร์ฟเวอร์ปกติเนาะให้คุณมาที่ เอส คิว แอล ไฟล์นะผมปึ๊บ ไปที่ start dot S Q L ปึ๊บ คือการลง เอส คิว แอล แล้วก็การเชื่อมต่อฐานข้อมูลอะไรต่างๆ นี้ จะเหมือนกับการเล่นคนเดียวเลย ที่ผมเคยสอนไปก็คือวิธีเดียวกัน เป๊ะ เป๊ะทุกประการเลย แค่ขึ้นอยู่กับตรง config แล้วว่าคุณจะ set up ยังไงนะฮะหลังจากนี้ ต่อไปนะผมเมื่อคุณเอาเข้าในนี้เรียบร้อยแล้ว ปิดไปเลยฮะ Google Chrome ปึ๊บไม่ใช้ละหลังจากนี้ มาหน้านี้ฮะ ให้คุณมาตรงเอ่อ config นะผม ขั้นแรกที่คุณต้องหาเลยคือเอ่อ char Athena เอ้ยเออใช่ char Athena นะผมปึ๊บเปิดขึ้นมาก่อน ผมแนะนำไม่ใช้Notepad plus plus นะมันมันมันง่ายนะฮะโอเคปึ๊บโอเคปิดไปก่อนจึ๊บ char Athena แล้วก็ไปที่เอ่อ login Athena นะครับผมอีกอันหนึ่ง login Athena แล้วก็เปิด map Athena นะผม map เฉยๆนะฮะหลังจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับการแก้ ไอ พี ตรงนี้แล้วนะฮะผมว่าต้องแก้ให้เป็น ไอ พี เครื่องนะครับผมขั้นแรกเลยคือทำการแก้ ไอ พี ก่อนนะครับผมตรงนี้ คือมันจะมี สอง จุดอะมันจะมีตรง char ไอ พี แล้วก็มีตรง login ไอ พี ตรงนี้ครับผมก็ให้ทำการแก้ไปเนาะแก้สักครู่นะศูนย์สามจุดสองหนึ่งสองจุดหนึ่งแปดศูนย์จุดสองสามหกนะครับผมทำการ copy ไปจึ๊บก็มาตรงนี้นะครับผมแล้ววางปึ๊บไป ก็เซฟ char Athena ไปนะฮะต่อไป login Athena ฮะ คือตรงที่เป็น blind ไอ พี ไม่ต้องไปแก้นะครับปล่อยไว้อย่างนั้น ต่อไปที่ login Athena เอ่อ ไอ พี มันอยู่ตรงไหนวะ ค่อนข้างที่จะมองยากหน่อยนะฮะ สายตาไม่ค่อยดีช่วงนี้ เอ๊ะเอ๊ะทำไม login Athena ไม่มี หรือว่า login Athena ไม่ต้องแก้วะ <laughs> เอ่อ เดี๋ยวปล่อยทิ้งก่อน login Athena ต่อไปไปที่ map Athena map Athena นี้ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วฮะ เหมือนเดิมฮะ เราก็วาง ไอ พี เราลงไปปึ๊บ map ไอ พี นะฮะ จึ๊บ ก็ทำการ save ไปนะครับผม save เรียบร้อยนะฮะ ก็ลองมาเช็คใน Inter Athena นะครับผม เข้าไปนะผม ปึ๊บ อ่า ตรงส่วนตรงนี้ก็ให้เปลี่ยน Database เป็น ROK นะฮะ ก็วิธีเดียวกับที่ว่าเราเซตให้มันนั่นแหละ เซตให้มันแบบเออเล่นคนเดียว คือเซตเชื่อมต่อ Database อันนี้ปึ๊บ ROK ก็ พวก Database นะครับผม Start Start ก็เปลี่ยนเป็น อาร์ โอ เค ไปให้หมดนะฮะ คลิปนี้ก็จะสอนค่อนข้างที่จะไวหน่อยนะฮะ ก็ ก็คือสำหรับคนที่รู้เรื่องในการเล่นออฟไลน์แล้วก็ค่อยมาดูคลิปนี้เนาะ ไปลองในออฟไลน์ให้มันเสร็จก่อนแล้วก็ค่อยมาลอง ไม่งั้นมันจะงงๆหน่อย เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะไปไวเหมือนกัน ก็เซฟนะครับผม เมื่อทำการเซฟเสร็จสิ้นก็ ลองมาเช็คใน Subnet Athena นิดนึงเนาะ ก็ Subnet Athena ถูกต้องนะครับผม ก็ ปิดไปนะครับผม ให้คุณลองมารันเซิร์ฟเวอร์ที่เอ่อตัวนี้ดูรันเซิร์ฟนะผมลองกดดูปุ๊บ มี error ตรงไหนมันก็จะแจ้งนะครับผมปุ๊บ จึ๊บ login log Athena ใช่ log Athena ไม่จำเป็นนะครับ ที่จะต้องเปลี่ยน ไอ พี ปุ๊บ มันทำการรันเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาแล้ว แบบนี้นี่คือแบบเขาเรียกว่า น่าจะรันได้แล้วแหละ เออ ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้ว ก็ วิธีการเข้าเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์เมื่อคุณเอ่อเปิดบน วี พี เอส นะผม ผมขอพับหน้าจอ วี พี เอส ไปก่อนนะฮะ วิธีเช็คว่าออนไลน์ได้หรือเปล่าก็ไปที่ตัวเกมคุณเลยครับ อ่า เดี๋ยวผมลากหน้าจอก่อน โอเค เอ่อ ไปที่ตัวเกมเนาะ ให้คุณมาตรง เอ่อ เขาเรียกว่าตรงไหนว่า System นะฮะ คลิกเข้าไป แล้วก็หา เอ้ย ไม่ใช่ System สิ เอ่อ หาตรง Data หรือเปล่า ใช่ Data ไปตรง Data นะผม แล้วไปที่ Silent Info ทำการ Edit with Notepad ขึ้นมา แต่ผมใช้ Notepad plus plus เนาะ มันก็จะง่ายหน่อย ปึ๊บ แล้วก็รอมันโหลดขึ้นมานิดนึงนะฮะ เอ่อ ใหม่ <laughs> ทำการเปลี่ยน ไอ พี ตรงช่องนี้นะผม แค่ช่องนี้เลย แล้วก็ ปรับเข้าไป การคลิกเซฟไปหนึ่งรอบนะฮะ แล้วก็ปิดไปนะผม แล้วก็มาเช็คในเครื่อง วี พี เอส ว่ามีอะไร error ไหม อ่า อย่างนี้คือไม่มีอะไร error แล้ว คือได้แล้ว คือถ้าว่าเปลี่ยน ไอ พี แค่ใน เอ่อ ชาทีน่า แล้วก็ map เฉยๆนะ ไม่ใช่ชาทีน่า เออ ชาอะไรอย่าง เออ เดี๋ยวไปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ เมื่อคุณแก้ ไอ พี ตรงนี้เสร็จก็ ลองทดสอบเข้าเกมดูนะฮะ ก็ start exe ปกติกูเข้าเกมตรงไหนแล้ววะ ลืม <laughs> ลืมไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เล่นนะ กดไปนะฮะ ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่ายังแก้ไม่หมดเนาะ น่าจะต้องมีอีกจุด อีกสักจุดหนึ่งในนี้นะฮะ ใครปิดไปก่อนฮะ ก็ ถ้ายังออนไลน์ไม่ได้ ก็ให้ไปแก้ น่าจะในซับ subnet นะครับผม ปึ๊บ นี่แหละ ก็ลองแก้พวกหนึ่งสองเจ็ดตรงนี้เป็น ไอ พี นี่นะฮะ บางทีอาจจะลืมเนาะ ปึ๊บ ตรง subnet แก้ ก็นี่ไปนะฮะ ปึ๊บ ก็ลองรันเซิร์ฟเวอร์ใหม่อีกสักรอบดูว่ามันจะ error หรือเปล่า คือรันถ้าเปิดออนไลน์รันเซิร์ฟเวอร์ได้นี่ไม่ได้แปลว่าเออเราจะ เปิดเซิร์ฟได้เสมอไปนะฮะ ก็รอจนกว่ามันจะรันเสร็จแล้วก็โอเค แบบนี้คือน่าจะรันได้แล้วนะฮะ เพราะว่ามันขึ้นว่าหมวกหมวก duplicate ไปแล้ว โอเค สองสองสามสี่ ล็อกอินดูฮะ อ่า อย่างนี้คือได้แล้วนะฮะ ก็คือออนไลน์ไปที่เรียบร้อยแล้วปุ๊บ reject from server เอ่อ อันนี้ถ้า reject นะ อย่าตกใจนะ ไม่ได้แปลว่าเซิร์ฟเสียหรืออะไร ก็แสดงว่ามันยังเปิดเซิร์ฟไม่สมบูรณ์นะฮะ ก็รอสักอีกแป๊บหนึ่งแล้วกดเข้าไปใหม่นะฮะ จึ๊บ ฮะ ลองสมัครเหมือนเดิมฮะ เอ่อ master แต่ผมไม่ใส่เพศแล้วเพราะผมเซตเพศไปแล้ว ถ้าสมัครไปแล้วแหละ ถ้า reject ก็คือเราสมัครไปเรียบร้อยแล้ว หนึ่งสามสี่แล้วก็ล็อกอิน โอเคนะฮะ ปุ๊บ อ่ะ เรียบร้อยนะครับผมก็จะทำการเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้ไปที่เรียบร้อยนะครับผมผมก็ปรับให้มันเป็นจอใหญ่ขึ้นมานิดนึงฮะ โอเค ลองสร้างตัวละครดูเนาะ ปุ๊บ เอ่อ เอาเป็นชื่ออะไรดี เอ่อ แล้วก็ได้ตั้งตั้งไปก่อน <laughs> ตั้งตั้งไปก่อน ให้มันเข้าได้ก่อน ปุ๊บ อ่า อ่า ออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าว่าเป็นการออนทำเป็นเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์แบบ เรียบร้อยแล้วนะผม easy นะผม นี่ เรามาเช็คดูในนี้ดีกว่า มันมีขึ้นหรือเปล่า เอ้ย มันไม่ได้เช็ค list ผู้เล่นเลยเนาะ แต่ถ้าว่าออนไลน์ได้แล้วแหละ คือเราแก้ ไอ พี สองจุดเนาะ สาม สามจุด ใช่ โอเค ลองกดปิด ดูนะฮะว่าถ้าไอ้นี่ดับก็แสดงว่าเออ เซิร์ฟเวอร์เราเปิดได้จริงปุ๊บ ลองปิดไปนี้ไปดู ดูดิเซิร์ฟจะหลุดไหม หลุดนะครับผม อ่ะ ลอง connect ใหม่ดู ผมไม่ได้เปิดเซิร์ฟอะไรในเครื่องเนาะ ผมทำในเครื่อง วี พี เอส ไปเลย นี่ disconnect from server นะฮะ ก็ มาทบทวนกันอีกสักรอบนะผมสำหรับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์นะผมก็ขั้นแรกก็คือเซต แวมเซตรหัสอะไรให้เสร็จสิ้นเนาะ แล้วก็ที่ต้องแก้ใน config มี หนึ่ง ชา Athena ตรงนี้นะผม แก้ ไอ พี สอง มีเอ่อ map Athena แก้ ไอ พี สาม มี subnet Athena นะผมที่ต้องแก้ ไอ พี นะผม คือมันจะเป็น หนึ่งสองเจ็ด อยู่ สอง ตัวตรงนี้นะผม ฮะแก้มันเป็น ไอ พี เครื่องเซิร์ฟเวอร์ให้เรียบร้อยนะผม แล้วก็ทำการติดตั้งแล้วก็กด run แล้วก็สามารถ เปิดเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์ได้เลยนะผม ค่อนข้างที่จะง่ายพอสมควรนะครับผมสำหรับวิธีนี้นะฮะ ก็ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่จะติดตามคลิปดีๆของผมต่อไปนะผมวันนี้ลากันไปก่อนแล้วนะครับผม บ๊ายบาย see you นะครับผม ปิ๊บ